จองโรงแรมฝั่งนี้นะ
เมื่อเราลงจากเครื่องนะคะ เข้ามาในเขตของอาคารผู้โดยสาร เราก็พบกับเจ้าหน้าที่นะคะ ในชุดเสื้อคลุมสีฟ้า ซึ่งน้องๆเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เขาก็จะพาเราไปนั่งที่เก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้นะคะ โดยจะแบ่งกลุ่มผู้โดยสารเนี่ยออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่ไปกักตัวกับรัฐบาลนะคะ คือกักตัวฟรี กับกลุ่มหนึ่งก็คือจองโรงแรมกักตัวด้วยตัวเองนะคะ แล้วเขาก็จะนำป้ายมาติดหน้าอกให้เราค่ะ เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ ASQ นะคะ ก็คือกลุ่มกักตัวแบบจ่ายสตางค์เองนะคะ น้องๆเหล่านี้เขาก็จะมาเช็คเอกสารในเบื้องต้นนะคะ ว่าเอกสารที่เราจัดเตรียมมาเนี่ยพร้อมแค่ไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำเอกสารต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปให้เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ เพราะว่าจำนวนผู้โดยสารไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างนั่งคอยเช็ค แอร์
Tired.
Hi.
I want to take a shower.
Me too.
Yeah.
ป๋าบอกว่าเหนื่อยเหลือเกินอยากจะอาบน้ำแต่ก็รอให้ขั้นตอนนี้เสร็จไปอาบที่โรงแรม ในส่วนนี้เป็นส่วนของคนที่กักตัวเสียเงินเอง เนาะเขาจะมีที่เสื้อไว้นี่ ASQ ติดไว้อันนี้คือจ่ายตังเอง ฝั่งตรงข้ามโน่นทางโน้นฝั่งตรงข้าม อันนี้คือกักตัวกับรัฐบาล เอกสารที่เราเตรียมไว้ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนรอเช็คอีกรอบหนึ่งเอกสาร ตรวจไปรอบหนึ่งแล้วมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเอกสารให้เราไปหนึ่งรอบแล้วตอนนี้เราก็รออีกขั้นหนึ่ง ไปขั้นที่สอง คัดกรองอีกขั้นหนึ่ง
I and we're together.
Together?
No,
Oh, no, together.
The two of us.
สิ่งที่ทำให้เราและผู้โดยสารหลายๆคนเกิดความประทับใจนะคะ ก็คือการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ ความมีน้ำใจนะคะ และการให้ความช่วยเหลือต่างๆนะคะ แก่ผู้โดยสารที่มาถึงประเทศไทยค่ะ ซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกนะคะที่ทำแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนเหล่านี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามอำนวยความสะดวกให้กับเรานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรา ในขณะที่บางครั้งเนี่ยเราหาเอกสารไม่พบนะคะ เราต้องใช้เวลานานมาก แต่เจ้าหน้าที่ก็ใจเย็นค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเรานะคะ ก่อนที่เราจะออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราก็สังเกตว่ามีรถเนี่ยมารับ ผู้คนไทยนะคะ ที่จะไปกักตัวกับรัฐบาลเนี่ย3รถบัสใหญ่เลยนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงโรงแรมนะคะ เจ้าหน้าที่ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะให้เราโหลดแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่เราจะต้องเช็คอุณหภูมิของร่างกายตลอดจนรายงาน สุขภาพของร่างกายในทุกๆวันนะคะ
อุณหภูมิพี่เมื่อกี้เท่าไหร่ 36
วันละ2ครั้ง ในเวลา 8 โมงเช้ากับ
37 นะ
5 โมงเย็นค่ะ
แต่พอตอนนี้พี่เริ่มร้อนแล้วล่ะพี่ใส่เสื้อหนา
โรงแรมที่เข้าร่วมโครงการกักตัว 14 วันเนี่ยนะคะ
พี่มีความดันโลหิตสูง
ก็จะต้องมีโรงพยาบาลที่รับผิดชอบส่งเจ้าหน้าที่มาประจำตลอด
ไม่เป็น ไม่เป็น
24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนการบริการของภายในโรงแรมนะคะ ก็ต้องมีการโหลดแอปพลิเคชันเหมือนกันค่ะ เราก็จะโหลดแอปพลิเคชันในการสั่งอาหาร ตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ที่เราต้องการนะคะ ก็คือเรียกว่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสติดต่อกันโดยตรงค่ะ เราจะติดต่อกันผ่านแอปพลิเคชันและก็โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ส่วนอาหารการกินเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะนำอาหารนะคะ มาวางไว้ในถาดซึ่งมีอยู่หน้าห้องทุกห้องที่เป็นห้องพักแขกค่ะ ถึงเวลาเขาก็จะมาส่งอาหารแล้วก็เคาะประตูเป็นการบอกเรานะคะว่าอาหารมาส่งแล้วค่ะ แล้วก็จะมีบริการที่สำหรับ จัดการเกี่ยวกับขยะมูลฝอยนะคะ โดยการแยกขยะถุงสีแดงเนี่ยก็จะเป็นขยะอันตรายค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นน้ำมูกน้ำลายของเรานะคะ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ ก็จะถูกแยกบรรจุไว้ในถุงสีแดง ส่วนขยะมูลฝอยอื่นๆนะคะ เราก็จะใส่ถุงพลาสติกอย่างอื่นได้ค่ะ เจฟซ่าหวังว่าการแชร์ประสบการณ์การเข้ารับการกักตัว 14 วันของเจฟซ่ากับเจ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับทราบการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเจฟซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ